ฝันเห็นกางเกงขาสั้น เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในเรื่องนี้ท่านอาจจะรู้สึกเหมือนว่านะครับท่านหาทางออกกับการแก้ปัญหา ที่เป็นอยู่ได้ยากนะครับ แล้วก็มีความเครียดมีความขาดความ มั่นใจในตัวท่านเองนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ ตัวท่านอาจจะนะมองไม่เห็นทางออกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่านะครับ สิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามานะครับ จริงๆแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยท่านอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่านะครับจะได้รับความช่วยเหลืออย่างที่ท่านหวัง หรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้นะครับท่านไม่สามารถทำอะไรได้มากนักนะครับ ควรชะลอเรื่องต่างๆเอาไว้ก่อนนะครับ เรื่องการลงทุนเรื่องการขยับขยายกิจการนะครับ การที่จะไปขอความช่วยเหลือใครอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอให้ดูดีๆนะครับ เพราะว่านะครับมันจะค่อนข้างตีบตันนะครับในทางเดิน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ใช้เวลารอคอยสักนิดหนึ่งนะครับ ในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ ท่านจะมีความสนิทสนมกลมเกลียว มีมิตรภาพที่ดีนะครับ ระหว่างท่านและเพื่อนฝูงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือนะครับสิ่งต่างๆได้นะครับ ช่วยเหลือเผื่อแผ่นะครับ ท่านก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนท่านนะครับ เพื่อนท่านก็จะมาช่วยเหลือท่านนะครับ ในเรื่องงานนะจากเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่านะครับรุ่นพี่ที่มีอายุมากกว่านะครับ ก็มาสนับสนุนเรานะครับ เรื่องการงานนะครับก็จะมีความก้าวหน้า แต่ว่าก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆนะครับ ก็ยังพอมองเห็นความสำเร็จอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็หมายถึงการติดต่อแล้วก็การใช้เวลากับคนที่คุ้นเคยนะครับ ได้มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจกับตัวเองทำให้อารมณ์ต่างๆของท่านดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ ปลอดโปร่งโล่งใจนะครับ สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าทำตัวสบายๆจนเกินไปนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะเฉื่อยมากเกินไปนะครับ ขาดความกระตือรือร้นอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านอาจจะมีความสับสนนะครับ การ งงอะไรในบางอย่างนะครับในตัวท่านนะครับ มีความคิดนะครับหลายๆอย่างนะครับเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ หรือว่ามีไอเดียดีๆนะครับอยู่ในหัวนะครับ แต่ว่าบางครั้งไอเดียดีๆแล้วก็มีหลายไอเดียเกินนะครับ แล้วก็แต่ละไอเดียนะครับก็บรรเจิดทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ต้องดูดีๆว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเรามีไอเดียดีๆ แต่เราไม่ลงมือทำมันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นขอให้เลือกตัวเจ๋งๆนะครับ แล้วก็เอามาทำนะครับ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ หากมีความคิดอะไรก็ขอให้ ลงมือทำนะครับ อย่ามัวแต่คิดฟุ้งซ่านนะครับ ระยะนี้ก็ควรจะฝึกสมาธิไปด้วยหาเวลาพักผ่อนนะครับ ลดความเครียดลงบ้างนะครับ เพราะว่าท่านเองนะครับอาจจะมีนะไอเดียหรือความปรารถนาในใจเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกอันที่สำคัญเลือกอันที่มีประโยชน์ที่เราคิดว่าจะสามารถทำได้แล้วนะครับ ก็จะได้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับสถานการณ์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ บางครั้งนะครับอาจจะมีการแยกจากกันแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ หรือว่าการพบปะนะครับ พูดคุยเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ เป็นไปได้ว่านะครับท่านอาจจะพบนะครับ เพื่อนเก่านะครับ หรือว่าคนที่ห่างหายกันไปนานนะครับ กลับมาในชีวิตของท่านอีกครั้งนะครับ เรื่องงานนะครับ ถ้า ท่านทำงานมาอย่างหนักนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ความก้าวหน้าต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าความลับต่างๆ อาจจะถูกเปิดเผย แล้วก็ ท่านเองจะต้องรับผลที่ท่านได้ก่อไว้นะครับ เรื่องการเงินนะครับ อาจมีโชคทางการเงินเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บนะครับ การเงินมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ท่าน สบายใจนะครับ เบาใจลงได้นะครับ ด้านความรักนะครับ หาก คนโสดนะครับ เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ท่านก็จะมีโอกาสพบรักแบบไม่คาดฝันนะครับ หรือว่าเจอกันปุ๊บก็ ถูกใจกันเลยนะครับ ในคนที่คบกันมานานนะครับ ก็ อาจจะมีเรื่องทำให้ ห่างกันไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็บางครั้งก็จะได้ กลับมาเจอกันใหม่นะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 5 หมายเลข 3 หมายเลข 7 และหมายเลข 20 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 3 หมายเลข 5 หมายเลข 7 และหมายเลข 20